ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักและเชื้อชาติ
ความปรารถนาอันสูงสุดของมนุษย์ก็คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ข้อมูลที่ทำให้ทราบถึงคุณภาพชีวิตและสถานการณ์ของคนในชุมชนในสภาพพื้นที่ต่างๆ สามารถนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาภาครัฐและเอกชนได้ นั่นคือ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านหรือกชชสองค ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชนบทนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาชนบทในทุกระดับ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ คือข้อมูลในระดับครัวเรือนที่แสดงถึงสภาพความจำเป็นของคนในครัวเรือนในด้านต่างๆที่เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่ได้กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำไว้ว่าคนควรจะมีคุณภาพชีวิตในเรื่องนั้นอย่างไรในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่ง โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดเก็บข้อมูลในพื้นที่ ยี่สิบ อำเภอ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตำบล สองพันสามร้อยสี่ หมู่บ้าน สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด แปดแสนสามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คนในภาพรวมของจังหวัดร้อยเอ็ด ผลการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าเครื่องชี้วัดความจำเป็นพื้นฐาน หก หมวด สี่สิบสอง ตัวชี้วัด มีตัวชี้วัดที่บรรลุเป้าหมาย ยี่สิบห้า ตัวชี้วัด และไม่บรรลุเป้าหมาย สิบเจ็ด ตัวชี้วัด โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประชุมรับรองข้อมูลจปฐ.และกชชสองค เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชโลธรผาโคตรเป็นประธาน และได้มอบหมายให้หน่วยงานเจ้าภาพหลักที่รับผิดชอบตัวชี้วัดที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย ให้ดำเนินการสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาจำนวน สิบเจ็ด ตัวชี้วัดดังต่อไปนี้หมวดที่หนึ่ง สุขภาพดี ประชาชนมีสุขภาพอนามัยดี หมวดที่สอง มีบ้านอาศัย ประชาชนมีที่อยู่อาศัยและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หมวดที่สาม ฝักใฝ่การศึกษา ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงบริการด้านการศึกษา หมวดที่ห้า ปลูกฝังค่านิยมไทย ประชาชนมีการปลูกฝังค่านิยมไทยให้กับตนเอง เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหมวดที่หก ร่วมใจพัฒนา ประชาชนมีจิตสำนึกและร่วมกันรักษาสิทธิ์ของตนเอง เพื่อประโยชน์ของชุมชนหรือท้องถิ่น โดยในภาพรวมภาวะเศรษฐกิจของคนร้อยเอ็ดมีรายได้รวมกันทั้งหมด สี่หมื่นสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นสองร้อยสิบห้า บาทต่อคนต่อปี ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านหรือข้อมูลกชชสองค ซึ่งดำเนินการจัดเก็บทุกหมู่บ้านในเขตชนบททุกสองปี ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยพิจารณาจากตัวชี้วัดในแต่ละหมวดจำนวน หก ด้าน สามสิบเอ็ด ตัวชี้วัด ข้อมูลกชชสองค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการจัดเก็บทุกหมู่บ้านในเขตชนบท รวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยสี่ หมู่บ้าน จากการสำรวจข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านพบว่ามีผลการพัฒนาที่จัดระดับหมู่บ้าน สาม ระดับคือ หมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ สาม จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หมู่บ้าน หมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับสอง จำนวน สี่ร้อยเอ็ด หมู่บ้าน และไม่มีหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับหนึ่ง โดยสภาพปัญหาในภาพรวมมี ห้า ลำดับแรกดังนี้ หนึ่ง การเล่นกีฬาออกกำลังกายของคนในหมู่บ้าน สอง คุณภาพของน้ำ สาม การเรียนรู้โดยชุมชน สี่ การเข้าถึงแหล่งทุนของชุมชน และ ห้า คุณภาพของดิน คุณภาพชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่า มีความสำคัญ และจำเป็นต่อบุคคลและสังคม เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถกำหนดการสร้างเกณฑ์มาตรฐาน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เพื่อทำให้การพัฒนาตนเองและสังคม ไปสู่เป้าหมายที่ว่า ชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนพึ่งตนเองได้ ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตดี มีความสุข
จปฐจปฐจปทชวนแม่พ่อมาร่วมล้อมวง ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
พวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูล
พวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูล